สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่ กองบังคับกลาง กองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางค่ะตรงนี้นะคะสื่อมวลชนรออยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยคือเรากำลังรอสีกากอล์ฟหลังจากที่ตำรวจเนี่ย คุมตัวไปสอบข้างบนนะคะวันนี้เนี่ยเหมือนว่า จะมีการคุมตัวไปฝากขังนะคะแล้วก็จะมีสอบ อีกทีหนึ่งอยู่ที่กองปราบ รอดู <laughs> ไลฟ์ไลฟ์เป็นรอแบบพี่มีน ไม่รู้ว่าจะลงมาทางไหนใช่ไหมคะ ตอนนี้คือเรา เรา standby อยู่ที่ด้านหน้า สอบสวนกลางนะคะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกับผู้สื่อข่าวหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่พี่เต่าลงมาด้วย
อ้าวพี่ต่อลงมาด้วยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ เปิดทางเลยค่ะ
นักข่าวหลบเลยครับ
เดี๋ยวรอ รอดูนะคะลูกเพจค่ะ ว่า ทาง สีกากอล์ฟเนี่ยเขาจะ มีอะไรอยากจะพูดกับสังคมอยากจะพูดกับผู้สื่อข่าวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวรอก่อนเมื่อกี้เห็นว่ากำลังลงลิฟต์มา ต้องเปิดทางเพราะว่าตอนตอนขาเข้าไปเนี่ยที่ตำรวจคุมตัวเข้าไปสอบอยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยสีกากอล์ฟไม่ได้พูด อะไร แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับผู้สื่อข่าวเลยก้มหน้าก้มตาเมื่อกี้มีพี่เต่าข้างในเหรอบิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วอ้าว
เดินไปดูดิพี่นกเดินไป เดินไปดูดิ
ตอนนี้คือ
เดินเข้าไปดู
เราคิดว่าทางสังคมพี่น้องประชาชนก็มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับสีกากอล์ฟเหมือนกันแหละนะคะเพราะว่าตอนขาเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่แน่ว่า ตอนนี้เนี่ยเขาจะ อยากจะมาพูดอะไรหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะอีจันเนี่ยยัง standby อยู่ที่ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะ ต้องขออภัยจริงๆถ้าเสียงไม่ค่อยชัด รีบขึ้นไลฟ์มากเพราะว่ากลัวไม่ทัน มาไหม อ๋อมีเด็กมาด้วย นี่เป็น <laughs> รอดูตอนนี้เนี่ยทางทางสีกากอฟนะคะเข้าไปที่ สอบสวนกลางเนี่ยตั้งแต่บ่ายสองกว่าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ หกชั่วโมง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิสามสี่ห้าหกสี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงของการสอบที่เข้าไปข้างในลูกเพจ ต้องต้อง ต้อง เรียนให้ทราบตรงๆนะคะว่าตอนนี้เราก็กำลังรอ รออยู่ที่ด้านหน้าตึกเหมือนกันเพราะว่า เอ่อ เอ๊ะ ไปทางไหน ไม่มาหาสื่อมวลชน แต่เขาลงมาแล้วนะ นะคะลงลิฟต์มาแล้วข้างใน ไปที่กองปราบค่ะ ไป ก็ พาไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ขึ้นหลัง ว่าจะไป ไม่ไม่เอ่อลูกเพจขาก็นะคะรายงานสถานการณ์กันณตอนนี้นะคะ ที่กองปราบ อ่ะเราไปรอดูนะคะสีกากอบ ไปด้วยกันเลยลูกเพจไปก็ไปด้วยกัน เมื่อกี้คือจะเอาตัวลงมาข้างล่าง เจอนักข่าวเขาก็ไปข้างหลัง ทันไหมนะ หนีไปแล้ว <laughs> ไป อยากเจอก็ต้องตามไป นะคะ สังคมทุกคนคงอยากเจอเหมือนกันอยากคุยเหมือนกัน เราซ้อมวิ่งกันมาเพื่อสิ่งนี้ไหมนะลูกเพจ วิ่งไกลอยู่นะคะ ว่าไม่ได้ สีกากอฟนะคะหลังจากที่สอบยาวๆเลยตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้ทุ่มหนึ่งละ อ่ะลูกเพจคะ เออ วิ่งจริงๆวิ่งไกลด้วยไม่ได้วิ่งใกล้ๆ จะอยาก จะอยากพูดคุยกับสื่อหรือเปล่าอยากจะบอกอะไรกับสังคมหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เรา อยากรู้ หอบเลยค่ะพี่บิวจริง เห็นไหมลูกเพจก็คงอยากเห็นหน้าชัดๆอยากจะรู้ว่าเขามีอะไรจะชี้แจงกับสื่อหรือเปล่าที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้คือรอนะคะเพราะว่าข้างบน สื่อมวลชนทุกคนปักหลัก รอ <laughs> ถ้า ลูกเพจยังอยู่ต่อให้วิ่งอีกก็ต้องวิ่ง พี่วินทำไมไม่วิ่งอ่ะ <laughs> ตึกไหนคะ ตึกนี้แหละเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะหลังจากที่สอบไปเขามาตอนกี่โมงนะคะบ่ายสอง ตำรวจเนี่ยไปหน้าบ้านแต่บ่ายโมงครึ่งมาถึงนี่บ่ายสองกว่าบ่ายสองสิบนาทีนะคะแล้วก็ ขึ้นไปสอบที่ ตำรวจสอบสวนกลางนะคะตึกสอบสวนกลาง สอบกันสักพักใหญ่ๆเลยนะคะสี่ชั่วโมงกว่าตอนนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการหนึ่ง สอง สาม สี่ตามขั้นตอนเรียบร้อยละแล้วก็ทางตำรวจนะคะก็ แถลงผลการจับกุมเรียบร้อยนะคะคือทางสีกากอฟเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานะคะอ่ะเดี๋ยวย้อนเล่าให้ฟัง ขออนุญาต หายใจก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมลูกเพจ แป๊บเดียว <laughs> วิ่งสับๆ นะคะสีกากอฟนะคะก็ถูกแจ้งสามข้อหาก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบค่ะมหนึ่งสี่เจ็ดนะคะแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งคือรับของโจรแอดเหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะ โอ้ยลมแรงด้วย วิ่งจนหอบไปหมดเลยค่ะ แล้วถ้าลูกเพจถ้าลูกเพจแบบคาดหวัง อยากจะเจอเราก็ต้องวิ่งอะนะคะ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ใช่ไม่ใช่
สาธุเด้อจ้าพี่บิว พี่บิวอีจันคะนี่คือ
ใช่พี่เข้าไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เขามาตอนนี้เขาเรียกเรามาคุยอะไรนะปืนใช่เมื่อกี้แม็กมันวิ่งไปถามข้างหลังเลย ไม่ใช่
โทษทีนะครับโทษทีนะครับ
เอาใช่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 
อ้าวใช่ด้วยใช่เอาใช่ก็คุย
ครับ ทางนิดนึง อ่าครับได้ครับได้ครับ
อ่าลงมาครับแก๊สขอไปไกลๆนะอ่าโอเค
ก็นะคะ
ค่ะเอาลงมาก่อนค่ะ ให้เดี๋ยว
พี่ก๊อฟครับอยากพูดอะไรไหมฮะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
พี่เงินสามร้อยกว่าล้านเราไปทำอะไรครับ
กว้างหน่อยเฮ้ย เราก็กว้างกันหน่อยดิ
ยังมีพระรูปอื่นอีกไหมครับ
เงินในบัญชีมากขนาดนี้ครับ
พี่ก๊อฟเอาเงินไปทำอะไร
พี่ก๊อฟชี้แจงได้
พี่ก๊อฟครับยังมีพระรูปอื่นอีกไหมครับพี่ พี่ก๊อฟพูดนิดนึงครับ
พี่อยากอยากขอโทษไหมที่ทำให้เหมือนศาสนาเสื่อมอะค่ะพี่
เรามีอะไรอยากจะพูดกับชาวพุทธไหมครับพี่มีอะไรอยากจะพูดกับชาวพุทธไหมครับพี่ มีอะไรอยากจะพูดกับชาวพุทธเพิ่มเติมไหมพี่
ทำไมถึงต้องเลือกพระครับ
ขออนุญาตขออนุญาตเจ้าที่ครับ หลบด้วยครับหลบด้วย หลบด้วยครับเข้าไปรอดตำรวจเข้าไปรอด
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนทำไม
ไม่ได้มีการ เข้าไปแล้ว ไม่ได้พูดคุยอะไรกับสื่อไม่ได้ตอบคำถามสื่อ แค่ยกมือไหว้เนาะพี่มีน
เมื่อเมื่อถามว่ามีอะไรอยากจะกล่าวอยากจะกล่าวขอโทษชาว
ชาวพุทธอ่าอ่า
ขอโทษชาวพุทธไหม เออสีกากอล์ฟไม่ตอบเพียงแต่ยกมือไหว้
อยากจะ บอกอะไรกับชาวพุทธคือทุกคำถามที่เรายิงไป
อ่ามีอะไร ชาวพุทธไหม
ไม่ว่าจะเป็นคำถาม ทำไมถึงเลือกพระ นะคะมีเส้นเงินโยงใยมาเยอะมากรู้สึกยังไงอยากขอโทษอะไรชาวพุทธไหมคือเมื่อกี้สีกากอฟไม่ได้พูดไม่ได้ตอบนะคะแล้วก็ยังอยู่ใน ชุดชุดเดิมตอนมาเงียบกริบ เงียบกริบจริง ลูกเพจค่ะโอ้ เห็นไหมว่าวิ่งมาจนหัวฟูเลยเมื่อสักครู่นะคะทางด้านสีกากอฟเองเนี่ยถูกนำตัวลงมาจากตึกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะแล้วก็มาที่กองปราบวันนี้เนี่ยจะมีการฝากขังนะคะซึ่งเมื่อกี้ทางผู้สื่อข่าวเราก็วิ่งมา นักข่าวเราก็วิ่งมารอนะคะเผื่อว่าเขาอยากจะ บอกอะไรกับชาวพุทธอยากจะขอโทษสังคมหรืออยากจะอะไรก็ตามนะคะแต่แต่เมื่อสักครู่เนี่ยคือไม่ไม่ได้มี การไม่ไม่ไม่เอ่ยอะไรออกมาเลยนะคะก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็ใส่แมสเหมือนเดิมใส่ชุดสีดำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ตอนที่ถามว่าอยากขอขอโทษอะไรพี่น้องชาวพุทธบ้างเขาก็แค่ยกมือไหว้แค่นั้นเองนะคะไม่ได้พูดอะไรเนาะเพราะว่าทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างเชื่อว่าเขาน่าจะ คุยกับทางตำรวจไปเยอะแล้วอะนะคะ ทำไมไม่ถอดแมสล่ะอยากเห็นหน้า นั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า ตั้งแต่บ่ายสองนะคะที่สีกากอล์ฟเนี่ยมาถึงที่ตำรวจสอบสวนกลางนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวนสอบสวนอะไรมานะคะประมาณสักสี่สามสี่ห้าหกห้าชั่วโมง ประมาณห้าชั่วโมงนะคะที่ที่มีการสอบสวนกันเนี่ยนะคะก็ ทางสีกากอล์ฟเองเนี่ยตำรวจแถลงไปเมื่อตอนสี่โมงเย็นบอกว่าสีกากอล์ฟให้การเป็นประโยชน์ตลอดแล้วก็พูดเป็นประโยชน์ตลอดเลยนะคะเพียงแต่ว่าพอเจอสื่อมวลชนเจอพวกเราเนี่ยคือ เราอ่าเขาเขาไม่พูดเขาไม่ได้พูดอะไรออกมานะคะแต่อย่างน้อยก็มีการยกมือไหว้ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะลูกเพจพี่อารมณ์ฮอตสวัสดีค่ะ มีแต่คนอยากเห็นหน้าแต่เอาเป็นว่าวันนี้เราทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ในการ วิ่งสี่คูณร้อยเมตรนะคะ มาดักรอเจอเพราะว่าเราคิดว่าลูกเพจทุกๆคนหลายๆคนก็อยากจะเจอ อยากจะคุยกับเขาเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบให้การอะไรเออไม่ใช่สิไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้บอกอะไรกับผู้สื่อข่าวนะคะเพียงแค่ยกมือไหว้ ตอนที่ผู้สื่อข่าวถามว่ามีอะไรอยากจะขอโทษชาวพุทธไหมก็แค่ยกมือไหว้แค่นั้นเอง พี่อารมณ์ฮอตอะไรเนี่ยในรูปสวยจนตะลึง ตั้งแต่ตั้งแต่ขาเข้าไปละบ่ายสองกว่าที่ที่เข้าไปนะคะแล้วก็ ตตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไร แต่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะถึงอย่างนั้นแล้วสีกากอล์ฟก็จะถูกคุมตัวฝากขังนะคะใน ผลัดแรกวันนี้ทวนให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะลูกเพจนะว่าสีกากอล์ฟเนี่ยโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะก็คือสามข้อหานะคะบิ๊กเต่าค่ะพลตำรวจตรี จรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยสวัสดีค่ะเซฮายนะคะวันนี้คุณ กำลังจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหานะคะหนึ่งก็คือสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะคะแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินค่ะแล้วก็รับของโจรนะคะแต่ละข้อหาเนี่ยโดนกันไปนะคะถ้ามหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยสนับสนุนการกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สี่หมื่น บาทนะคะรับของโจรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าเจ็ดจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะคะ ตามมาตราเก้าเนี่ย ต้องได้โทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะคะแล้วก็มาตราหกสิบผู้ใดกระทำความผิดฐานฟอกเงินต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่อารมณ์ฮอตด้วยวันนี้คือ พาลูกเพจวิ่งอ่ะต้องขอโทษด้วยที่ตอนวิ่งเนี่ยมันกล้องมันสั่นมากขนาดนี้หนูไม่สามารถที่จะทำให้กล้องมันนิ่งขนาดนั้นได้จริงๆนะคะแล้วก็ เหมือนเราซ้อมวิ่งมาเพื่องานนี้เป็นนักข่าวต้องแข็งแรงนะคะโอเคลูกเพจขาวันนี้นะคะสำหรับ เรื่องราวของสีกากอล์ฟที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะก็ยังไงซะก็เรียกได้ว่ากรรมติดจรวดเหมือนกันนะนะคะวันนี้เขาก็ถูกฝากขัง นอนคุกไปนะคะ ส่วนข้อหาอื่นๆหรือว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยเราต้องรอติดตามคือต้องบอกว่าเรื่องราวนี้มันมันน่าจะยังมีเหยื่ออีกมากมายแล้วก็อาจจะยังไม่จบง่ายๆด้วยนะคะสำหรับเรื่องของสีกากอล์ฟแล้วก็ฉาววงการผ้าเหลืองนอนคุกไหมวันนี้ฝากขังนอนคุกนะคะฉาววงการผ้าเหลืองคือบิ๊กเต่าเนี่ย พูดตอนที่แถลงข่าวนะคะบอกว่า เชื่อว่ายังมีอีกเยอะเชื่อว่ายังไม่หมดเท่านี้แล้วก็เชื่อว่ายังมีคนตกเป็นเหยื่ออีกเยอะนะคะในจักรวาลของสีกากอล์ฟเองนะคะส่วนเรื่องของประกันตัวเหรอคะพี่อารมณ์ฮอตวันนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะคะ คัดค้านการประกันตัวไปแล้วแล้วก็รอติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับพี่น้องชาวพุทธทุกๆคนนะคะเราก็ยึดมั่นในความดียึดมั่นในบุญที่เราทำดีกว่า นะคะ เราทำบุญบุญเกิดขึ้นที่เราเนาะคิดแบบนี้ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะ หนูวิ่งเหนื่อยเลย เอาไงดี วิ่งเหนื่อยเลยทิ้งกระเป๋าทิ้งทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปเอากระเป๋าก่อน แค่พาวิ่งก็ขอบคุณมากแล้วค่ะแอดขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่วิ่งมาด้วยกันนะคะวันนี้ก็คือ ทุกเหตุการณ์นะคะสดๆตอนนี้ก็ตอนนี้คือสีกากอล์ฟเองก็เข้าไปด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวขอย้อนสแนปภาพให้ดูชัดๆแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยเขายกมือไหว้ขอโทษพี่น้องชาวพุทธด้วยนะคะโอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวปอว่าจะขอลูกเพจทุกๆคนนะคะลงไลฟ์ไปก่อน วันนี้เราติดตามเรื่องสีกากอล์ฟกันมาตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งแล้วก็นำตัวมาบ่ายสองจนตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะคิดว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าต่อไปเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราจะรีบรายงานให้ลูกเพจอีจันได้ทราบนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่กองปราบนะคะแล้วก็มีสื่อมวลชนเนี่ยยังรอปักหลักนะคะหลังจากที่มาเจอสีกากอล์ฟเมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็ หลังจากนี้ก็ จะรายงานเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ทราบกันต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็อย่าลืมว่า อย่าลืมว่าเรื่องของศาสนาเรื่องการทำบุญพระพุทธศาสนาเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเราเองทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อให้ใคร จะทำตัวผิดนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเราทำบุญด้วยใจบุญมันก็จะเกิดขึ้นที่ใจเราอะเนาะ บางคนนี่ถึงกับไม่กล้าทำบุญกันเลยทีเดียวเอาเป็นว่าขอแค่เราเป็นคนดีก็พอ พี่บิวบอกให้หนูวิ่งกลับออฟฟิศพี่บิว ถ้าหนูต้องวิ่งกลับออฟฟิศ <coughs> หนูนอนที่สถานีตำรวจดีกว่า <laughs> โอเคไปจริงๆแล้วค่ะลูกเพจขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเราจะรีบรายงานให้ทราบอย่าลืม รอติดตามที่หน้าเพจอีจันนะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะขอบคุณทุกคนที่วิ่งมาด้วยกันนะคะไปจริงๆแล้วสวัสดีค่ะ